สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายครับ พบกับบาวรุตนะครับ มื้อนี้มาอยู่ในช่องยายไหวพาแซ่บแฟนเพจพี่น้อง โอ้ นะครับ หลังจากที่ได้หน่อไม้มาแล้วก็เตรียมเฮ็ดกันแล้วอย่างดีพี่น้องเนาะ ก็เลยมาเฮ็ด โอ้ พี่น้องเปียนะครับ หมกนะครับ หม้อพี่น้อง หน่อไม้ใส่หมูสามชั้นพี่น้อง แซ่บแซ่บเนาะ ครับ นะครับ กับข้าวเจ้าฮ้อนๆ พี่น้อง มา น้องมาเด้อครับ มา มา มากิน อันนี้เป็นหน่อไม้ธรรมชาติพี่น้อง นะครับ อันนี้สูตรยายไหวเพิ่นว่าใส่กะทิจักหน่อยเพิ่นนะพี่น้อง เพิ่นนะ มา มา ครับ สิได้กินใบมะกรูดพี่น้อง หอมๆ แล้วก็นี่กะทิพี่น้อง ของบ้านๆ เฮาแซ่บพี่น้องเด้อ หมกหม้อพะนะ คำหนึ่งพี่น้อง ไปแล้วหมู น้องมา โอ้ย พี่น้อง นะครับ บ่าวรุตเฮ็ดแซ่บๆ สู่กินครับพี่น้องเด้อ มา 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 น้อง หมู ทำแซ่บพี่น้อง เพิ่นว่านะครับ กินกับผักอีเลิศพี่น้อง มันจะเข้ากันเนาะ ลองพันเบิ่งพี่น้องเนาะ เอาหมูสามชั้นมาครับ หยิบใส่ ต้องใช้มือพี่น้อง ค่อยแซ่บเนาะ ผู้ใดมักใส่ลูกโดดก็ใส่เด้อ มื้อนี้บ่าวรุตบ่ค่อยกินครับ แสบท้องช่วงนี้ <laughs> น้อง เด้อ มาคำหนึ่ง ผักคุณเลิศพุ่นนะ กับหมูสามชั้นกับหมกหม้อพี่น้อง หน่อไม้ หน่อไม้อันของอันนาบ่าวรุตอะครับ มันถืกฝนเมื่อกี้มันเลยออกครับ โอ้ ปลูกอยู่คูสาพี่น้อง มาครับ กินกับข้าวจังแล้วพี่น้องเนาะ หน่อไม้สดๆ กับหมูสดๆ นะครับ กินกะทิจักหน่อยนะครับ ผู้ใดบ่มักกะทิก็บ่ใส่ก็ได้ครับเนาะ ใส่น้ำปลาแดกนะครับ แล้วก็เทียมเนาะ เข้ากันดีเลยครับ หน่อไม้มันสดอีหลีครับ มันแซ่บนะครับ เอาไปเผาดีๆ แล้วครับ แล้วเอามาเคี่ยนเพิ่นว่า <laughs> แล้วมาต้มอีกน้ำหนึ่ง แล้วค่อยมาเฮ็ดพี่น้อง